ประตูเปิดแล้วสวรรค์ของนักเดินทางเลย เนี่ยลมแรงมากทุกคนดูผมสิ ดูต้นไม้จะถึงแล้ว หอบอยู่ ลมแรงมากๆ สุดยอด ลมเย็นมาก นกน้ำที่นี่เยอะมาก บ่อยครั้งที่ผมขี่ผ่านกลับไปถึงบ้านก็คือติดเต็มกระจังหน้ารถเลย แดดเริ่มไม่มีผลกับความหนาวแล้ว สวัสดีครับ EP 2 มาแล้ว แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ด่วนๆ เพราะว่าด้วยความที่จาก EP 1 เนี่ยเราก็ได้เรียนรู้มาบ้างแล้วว่าการที่ไม่มีไมค์มันทำให้เสียงแตกมากๆ วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นการรีวิวไปในตัวครับ นี่ ก็จะเป็นตัวไมค์ของ DJI สอยมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีกระเป๋าใส่ให้ด้วยอย่างดีเลย ก็ดูรีวิวมาเยอะมากเหมือนกันนะ กว่าที่จะตัดสินใจซื้อเพราะว่าด้วยความที่เราก็คิดนะว่า เอ๊ะลำพังเพียงแค่กล้องอาจจะโอเคแล้วหรือเปล่า แต่ว่านึกถึงว่าเผื่อบางทีที่เราไปที่จุดที่ลมแรงๆ แล้วก็จุดที่อาจจะมีเสียงรบกวนหรืออะไรอย่างนี้ ก็เลยลองดูดีกว่า แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย วันนี้เราก็มาพร้อมกับไมค์ DJI Mini นะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาเป็นเซ็ตเลย 5,000 กว่าบาทได้นะ ก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งตัวท็อปกว่าที่เป็น DJI Mic 2 ตัวนั้นก็ราคาประมาณ 12,500 บาท ถ้าเป็นตัวเซ็ตกล่องพร้อมกับตัวรับ แล้วก็ตัวไมค์ที่เป็นตัวส่งสัญญาณ 2 ตัว ก็จะประมาณ 12,000 อันนี้ผมก็ซื้อมาเป็นกล่องเลย แล้วก็จากภาพที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นภาพจากกล้องของ Action 5 นะครับ ก็จะเป็น DJI Osmo Action 5 ซึ่งก็ซื้อมาเป็นเซตของ Adventure Combo ครับ ราคาประมาณ 15,000 หรือ 16,000 ถ้าผมจำไม่ผิดเพิ่งสั่งมาไม่นานนี่ก็ลืมราคาซะแล้ว <laughs> แล้วก็จะบอกว่าทำการบ้านนานมากนะ <laughs> กว่าที่ผมจะซื้อเพราะว่าเจ้าเก่าที่เป็นเจ้าตลาดก็คือ GoPro เนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงดังอยู่แล้ว ทีนี้ด้วยความที่เราตอนเรา search ไปมาเนาะเห็นรีวิวเปรียบเทียบกันว่าเอ๊ะเห็น DJI เขาก็ทำ Action Cam เหมือนกัน แล้วก็ออปชันก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ก็เลยลองไปเปรียบเทียบสเปคดูปรากฏว่าน่าสนเหมือนกัน ทีนี้เปรียบเทียบไปไปมามาผมรู้สึกว่า DJI ได้เปรียบเยอะมากเลยอะแล้วก็เห็นหลายเสียงนะที่เขาบอกว่า เอ้ย ถึงขั้นที่ว่าคนที่จับ GoPro มาก่อนเนี่ย ถึงขั้นยอมย้ายมา DJI ในรุ่นเนี้ย ตัวที่เป็นตัว DJI Osmo Action 5 Pro เนี่ยนะครับ ก็แสดงว่ามันต้องเป็นของเด็ดแน่ ๆ เลยแหละ ถึงขั้นที่ว่าสามารถเปลี่ยนใจคนที่จับ GoPro มาก่อนมาจับตัวประมาณนี้ได้ อารมณ์เหมือน feel คนที่จับ Apple แล้วจู่ๆมาเปลี่ยนเป็น Android เงี้ยผมว่าก็ ก็น่าจะประมาณนั้นก็ถือว่า น่าจะมีนัยยะอยู่นะถึงขั้นเขายอมเปลี่ยนใจแสดงว่าเขาต้องดีจริงแหละ ก็เลยลองเอามาเป็นตัวนี้แล้วก็มา test ในสนามในวันนี้ดูครับโอเคเอาละตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มออกเดินทางครับเดี๋ยวผมจะพาไปทดสอบกล้องกับเสียงที่อ่างเก็บน้ำบางพระกันซึ่งไม่ต้องสืบเลยว่าบางพระเนี่ยลมแรงมากอยู่แล้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทดสอบไมค์ได้อย่างดีเลยแหละแล้วก็เสียงรบกวนต่างๆการยืนหน้าลมการยืนหลังลมเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนนี้ผมออกเดินทางจาก J Park ศรีราชาครับ ก็ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำบางพระเท่าไหร่นะระยะทางจากนี้ไปก็น่าจะไม่ไกลนิดเดียวมีทางลัดอยู่ ซึ่งบ้านผมก็อยู่แถวๆนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไป test กัน วันนี้ถือว่าลมแรงมากเมื่อวานซืนกับเมื่อวานจนกระทั่งถึงวันนี้ ถือว่าลม drop ไปบ้างพอดูเพราะว่าก่อนหน้านี้ลมแรงมากๆจริงๆอ่ะถ้าทุกคนไปดูของ EP แรกที่ผมทำของที่เราไปบ้านแม่หญิงสุภการกันก็เรียกได้ว่าเจอลมไปตั้งแต่ EP แรกเลย <laughs> แล้วก็ลมก็โหดมาก โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันวันนี้ฟ้าโล่ง แสงแดดดีเป็นใจมากซึ่งผมเชื่อว่าบรรยากาศแบบนี้แหละที่ test แสง test ลมเนี่ย รับรองว่าได้เห็นประสิทธิภาพกันอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอน โอเคยังไงเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปถึงเราจะให้ดูกันแล้วก็วันนี้ เป็นอีกข่าวสำคัญที่หลายคนที่ไม่ได้มาอ่างบางพระอาจจะไม่รู้นะก็คืออ่างเก็บน้ำบางพระตอนนี้เข้าจากประตูข้างได้แล้วครับเย่ ซึ่งประตูตรงนั้นก็จะเป็นประตูตรงฝั่งสุสานแต่ก่อนเนี่ยคนที่มาอ่างเก็บน้ำบางพระเนี่ยก็ จะคุ้นชินกันอยู่แล้วในการใช้สัญจรก็คือ เข้าทางประตูหน้าแล้วก็ออกทางประตูหลังซึ่งมันจะทำให้เราวิ่งวนรอบอ่างบางพระได้เป็นวงกลมเลยแต่ว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเขาปิดไปช่วงหนึ่ง
แล้วก็เราบิ๊กไบค์เรานักปั่นจักรยานรวมถึงนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยก็ช่วยลดระยะทางไปได้เยอะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าอะไรยังไง ล่าสุดที่ผมใช้เส้นตรงนั้นที่เป็นประตูหลังของ
ล่าสุดที่ผมใช้เส้นตรงนั้นที่เป็นประตูหลังของบางพระก็ปิดดึกอยู่นะผม ผ่านเข้าผ่านออกเมื่อล่าสุดไม่ถึง2อาทิตย์น่ะ ทุ่มหนึ่งก็ยังเปิดอยู่แต่ผมไม่มั่นใจว่าเปิดได้เต็มที่ ถึงกี่โมง ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึง โอเคเดี๋ยวยังไงเดินทางก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกัน go นี่ครับประตูเปิดแล้วสวรรค์ของนักเดินทางเลย โอเค เราเข้ามาที่ประตูหลังของอ่างบางพระกันแล้วครับ นี่ จริงๆช่วงนี้ถ้าเกิดว่า เป็นตอนที่มีดอกไม้ติดเนี่ยจะสวยมากรายล้อมข้างทางก็จะเต็มไปด้วยดอกชมพูพันทิพย์แล้วก็เหมือนจะเป็น ต้นอินทนิลหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะ ข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่ครับ นี่หนทางสวยมาก โอเค อันนี้เราก็มาถึงลานจอดแล้ว ลานจอดอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ที่จอดรถเยอะมาก คนไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เพราะว่า ยังแดดร้อนอยู่เลย โอ้ เหลือเฟือ โอเค หาที่จอดกันก่อน โอเค จอดรถเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระกันแล้ว ที่จอดเยอะมาก ดูสิ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ที่จอดเต็มเลย ตอนนี้เหมือนจะเลยช่วงที่ดอกชมพูพานทิพย์ ติดดอกไปแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นดอกแล้ว เมื่อกี้ที่เจออยู่ตอนที่เราขี่ลงเนินมาจากประตูหลังก็ จะเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆแต่อันนั้นไม่ใช่ชมพูพันทิพย์เหมือนจะเป็นกลุ่มบก หรืออินทนิลอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูวิวด้านบนกัน ตอนนี้ลมเริ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็ ภาพ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นภาพของ DJI Osmo Action 5 Pro ที่ผมอัดด้วยอัตรา 4:3 60 frame rate แล้วก็ลมแรงมาก <laughs> เนี่ยลมแรงมากทุกคนดูผมสิ ดูต้นไม้ คือลมแรงมาก แล้วก็ตอนนี้เราใส่ไมค์ไว้แล้ว แล้วก็มีวินชิลด้วยที่จะเป็นตัวเหมือนฟู่ๆช่วยกันลม เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงว่าจะเอาอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ผมอัดไว้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเสียงลมจะแทรกไหม เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูครับว่า เสียงลมจะเข้าไหม แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไง เวลาเจอลมแรงๆป่ะ ลมสุดยอด แนะนำทุกคนที่มาเที่ยวนี่ไม่ต้องเซ็ตผมมากมาย เพราะหัวคุณจะกระเจิงอยู่แล้ว ป่ะ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ บรรยากาศ ลมแรงมาก ทุกคนดูวิว โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้าบันไดขึ้นขอบอ่างแล้วครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดถ่ายรูปที่สวยที่หนึ่งของบางพระ สวยมาก เขาเพิ่งตัดหญ้าไปก็เลยทางเตียนมากเลย โอเค แล้วก็วิดีโอตอนนี้ที่ทุกคนเห็น ย้ำอีกครั้งนะครับ อัตราที่ผมใช้อัดจะเป็นภาพ 4K 60 frame rate แล้วก็โหมดกันสั่นจะเป็น Rock Steady ธรรมดา ไม่ใช่ Rock Steady Plus นะ แล้วก็ไมค์ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดโหมด Noise แต่ว่ามี windshield ใส่กันมาแล้วเพื่อกันลม เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าไม่ใส่ลมน่าจะเข้าไมค์แน่นอน ก็เลยใส่มานิดนึง เอาล่ะ เดี๋ยวไปถึงข้างบนนะ เดี๋ยวผมจะพา test ว่า ถ้าเกิดว่าผมเปิดโหมด Noise Cancelling เนี่ย ของที่ตัวไมค์เนี่ย เสียงจะเปลี่ยนยังไงแค่ไหน เดี๋ยวต้องไป test กัน โอ้ เหนื่อยอยู่นะ แต่ก็วิวดีมาก จะถึงแล้ว หอบอยู่ โอ้ เอาเรื่อง โอเค เรามาถึงแล้ว คนเยอะมาก นี่ขนาดว่า ตอนนี้เวลา 4:30 ซึ่งแดดยังแรงอยู่คนก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ คนเยอะมาก โอ้ ป่ะ เดี๋ยวพาเดินไปทางนู้นกัน เดี๋ยวหามุมเงียบๆวันนี้เดี๋ยวผมไปเทสให้ดู ลม สุดยอด บางคนถามว่าทำไมถึงไม่ test ไมค์ด้วยการที่ไม่ใส่ wind เลย เอาเป็นไมค์เปล่าๆเลยว่าจะเป็นยังไง คือผมดูจากบางช่องมาก่อนแล้วว่าเสียงถ้าเราไม่ใส่ตัวกันลมเนี่ย ไม่รอดครับ เดทแน่นอน ลมแรงมากๆ ก็เลยอ่ะลองใส่ตัวกันลมแล้วเดี๋ยว test noise cancelling กันดีกว่า เพราะว่าคลิปนั้นที่ผมดูเนี่ยเขายังไม่ได้ test ด้วยตัวกันลมช่วย เขา test แค่ว่าไม่มีตัวกันลม แล้วเทียบความแตกต่างในการเปิดกับปิดโหมด noise cancelling ผมก็เลยว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมอาสา test ให้เองว่า ถ้าผมใส่ตัวกันลมแล้วเปิดกับปิดโหมดจะต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันโห ทุกคนดูบรรยากาศ สุดยอด สวยมาก คนยังไม่เยอะ โอ้วิวดีจัง โอเค เดี๋ยวเรา test ไมค์กันเลย ดีกว่าถ้าอย่างนั้น วันนี้ผมจะ test ไมค์ทั้ง4แบบเลยแล้วกันครับก็คือทั้งที่ใส่กับไม่ใส่ windshield แล้วก็ test ที่ว่าเปิดกับปิดโหมด noise cancelling เดี๋ยวเรา test แบบ test แรกกันก่อน เอาล่ะเดี๋ยวเรา test แบบแรกกันเลยครับก็คือแบบ pure ๆเลยไม่ใส่อะไรเลยตอนนี้ผมเชื่อว่าตอนนี้ผมถอด windshield ออกทุกคนน่าจะยินเสียงลมบ้างแล้วแหละตอนนี้ลมมาจากทางทิศทางซ้ายมืออ่ะเนี่ยผมหันใส่ลมเลย อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะ เนี่ยตอนนี้ผมกำลังหันใส่ลมแล้ว แบบแรกก็คือไม่ใส่ windshield แล้วก็ไม่เปิด noise cancelling ครับเรามาลองดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง เนี่ย ตอนนี้ทุกคน ก็น่าจะยินเสียงลมบ้างตอนนี้ทุกคนนี้ก็คือเป็นตัวนี้เปล่าๆเลยครับ ส่วน noise cancelling เปิดปิดจะใช้เป็นปุ่มตรงนี้ เห็นไหมจะเป็นปุ่มเปิดปุ่มปิดส่วนปุ่มเชื่อมตอนนั้นไม่ใช่นะถ้าเกิดเรากดปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ย มันจะขึ้นไฟเหลืองที่อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ นี่ ถ้ามีไฟเหลืองขึ้นหลังจากกดปุ่มเปิดปิดนั่นก็หมายความว่าเราเปิด noise cancelling แต่ว่าถ้าเราจะปิดโหมด noise cancelling ก็แค่กดปุ่มเดิมอีกครั้งหนึ่งก็คือปุ่มเปิดปิดอีกครั้งหนึ่งไฟเหลืองก็จะหายไปมันก็จะเป็นการปิดโหมด noise cancelling แล้ว ไม่เปิดอะไรเลยเนี่ย เสียงเต็มๆเลยเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเสียงลมแน่นอนที่ทุกคนจะได้ยิน ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเสียงเป็นยังไงเนี่ยลมกำลังมาแล้ว เอาเรื่อง โอเคน่าจะชัดเจนกันแล้วเนาะโอเค ส่วนต่อไปแบบที่2ก็คือ ไม่เปิดโหมด noise cancelling แต่ว่าผมใส่ windshield แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงอ่ะเช็คอีกรอบให้ชัวร์ว่าไม่ได้เปิด noise cancelling ไม่มี เป็นไงบ้าง เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้ก็คือเป็นเสียงของ ใส่ windshield แต่ไม่เปิด noise cancelling ครับ เนี่ย ลมปะทะเต็มๆเลยเนี่ยอ่ะหัวกระเจิงหมดแล้วอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้คือเสียงแบบที่2ครับเสียงที่ปิดโหมด noise cancelling แต่ใส่ windshield ลองดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะผมเดินสวนลมสู้ด้วยอ่ะ เนี่ย ล่อซะหัวกระเจิงเลย <laughs> เป็นยังไงบ้าง ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทุกคนได้ยินเสียงลมไหมฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้ test แบบ2ครับฮัลโหล โอเคน่าจะได้ยินกันชัดแล้วล่ะเนาะอันนี้คือ ปิดโหมด noise cancelling แต่ใส่ windshield อันต่อไป test แบบที่3ครับ ต่อไปจะเป็นแบบที่3ก็คือ ไม่ใส่ windshield แต่ผมจะเปิดโหมด noise cancelling เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงส่วนการเปิดโหมด noise cancelling ก็คือนี่แหละ ใช้แค่ปุ่มตรงนี้ ปุ่มเปิดปิดไมค์ แล้วอีกฝั่งหนึ่งจะขึ้นเป็นไฟสีเหลือง ผมไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ นี่ตรงนี้จะตรงมุมนี้จะขึ้นเป็นไฟสีเหลือง แล้วก็ตอนนี้เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือเป็นแบบที่3ครับ ก็คือ ไม่ใส่ windshield แต่ว่าเปิดโหมด noise cancelling ลองดูเสียงซิเป็นยังไง ฮัลโหล test 1 2ฮัลโหล ฮัลโหลแบบอันนี้คือเสียงแบบที่3ครับ ฮัลโหล อันนี้คือเสียงแบบที่3ครับ ไม่ใส่ windshield แต่เปิดโหมด noise cancelling เสียงที่ทุกคนได้ยินตัวนี้คือแบบที่3เป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมก็เดินสวนลมแล้วก็ลมค่อนข้างแรงมาก ทั้งลมทั้งแดดเลย เป็นยังไงบ้าง โอเคนะ น่าจะยินกันชัดแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเป็นแบบที่4แบบสุดท้ายก็คือแบบเต็มสูบเลยก็คือเปิดทั้งหมด noise cancelling แล้วก็ใส่ windshield ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ใส่เต็มพิกัดแล้ว ตอนนี้ผมใส่ทั้ง windshield แล้วก็ใส่ทั้ง noise cancelling เปิดใช้ทั้ง2อย่างเลยครับ อันนี้ก็คือแบบเต็มพิกัดเลย เรามาฟังเสียงกันว่าจะเป็นยังไง ผมจะเดินสวนลมแล้วตอนนี้ ผมจะเดินไปแล้วก็สู้ลมไปด้วย เราทุกคนลองดูว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นประมาณไหน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ test ไปในตัวเลยนะครับ ว่าตัวกล้องของ Osmo DJI Action 5 Pro เวลาย้อนแสงเนี่ยจะประมาณนี้ ทุกคนดู ชัดๆเลย เนี่ย test ทั้งเสียง test ทั้งกล้องไปในตัวเลย ตอนนี้แดดอยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะ นี่ อันนี้ด้านล่างถนนที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ อันนี้ผมเดินอยู่บนสันอ่าง อันนี้ก็ถือว่าย้อนแสงนิดนึง อันนี้ตามแสง ลองฟังเสียงเป็นยังไง อันนี้ย้อนแสง เนี่ย ตอนนี้ผมเดินโต้ลมแล้ว โอเคไหมครับ ได้ยินเสียงกันชัดเนาะ อันนี้คือโหมดสุดท้ายที่ทุกคนได้ยินอยู่ก็คือ ผมเปิดทั้ง noise cancelling แล้วก็ใส่ windshield ด้วย โอเค น่าจะครบถ้วนในการรีวิวเสียงเนาะ อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าเสียงที่ทุกคนได้ยินจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนที่ผมไปตัดต่อเสร็จเข้ากล้อง เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวพาชมวิวของอ่างบางพระกันก่อนดีกว่า go ตอนนี้ ลมแรงมาก <laughs> ลมแรงมากๆ สุดยอด เป็นการ test อย่างดีเลย ตอนนี้เสียงที่ผมกำลังเปิดใช้อยู่ก็คือเปิด noise cancelling แล้วก็ใส่ windshield ด้วย ก็ลองฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมว่าผมน่าจะใช้โหมดตัวนี้ในการถ่ายตลอดที่อยู่บางพระเลยเพื่อกันเหนียวไว้ก่อน เดี๋ยวให้ดูวิวอ่างกัน อันนี้หลังจากที่เข้าอ่างมา ก็เนี่ยวิวด้านล่างเป็นอย่างนี้ เห็นไหม โอเค อันนี้เราก็เดินมาจะถึง ฝั่งซ้ายสุดของสันอ่างเก็บน้ำบางพระแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุด ออกกำลังกายของหลายๆคนเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน เป็นทางชันออกไปยื่นไปตรงอ่าง วิวสวยมากครับ ตรงนั้นจะเป็นทางยื่นออกไป ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ส่วนมุมทางนั้นก็จะเป็นจุดออกกำลังกาย ตัวนี้จะเป็นทางตันนะครับ คนที่เข้าอ่างบางพระมาทางประตูด้านหน้าสุดแล้วเลี้ยวซ้าย จะมาถึงตรงเนี้ยเป็นทางตัน เพราะว่า เขาจะให้จอดรถตรงนั้น แล้วก็ตรงสันอ่างที่คนเดินตรงนี้จะไม่สามารถขึ้นมาได้ ก็ต้องจอดไว้แล้วก็เดินมาตรงบริเวณสันอ่างที่เราเดินมาเมื่อกี้กันทางยาวๆ บางคนก็เริ่มมาออกกำลังกายกันแล้วตอนนี้ นี่สันเขื่อนที่เราเดินมาเมื่อกี้ อันนี้ป้ายก็เขียนบอกชัดเจนอยู่นะครับ ห้ามรถทุกชนิดสันผ่าน ไม่ว่าจะมอไซค์หรือว่าจักรยานก็ไม่สามารถผ่านได้นะ เพื่อความปลอดภัยของคนที่วิ่งออกกำลังกายอยู่บนนั้นด้วย อันนี้เวลาเปิดเข้าออกของที่นี่ ประมาณนี้ 6 โมงถึง 9 โมง ในวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าเป็นตอนเย็นก็คือ 4 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง เพราะว่าที่นี่จะเข้าได้แค่ตอนเช้ากับตอนเย็นเท่านั้น ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติกลางวันจะไม่สามารถเข้าได้ครับนี่ อันนี้ก็เป็นมุมฝั่งซ้ายสุด ของสันอ่าง ตรงนี้ก็จะมีโซนออกกำลังกายอยู่ด้วย นี่เป็นเครื่องเล่น ดูดิ ออกกำลังกายตรงวิวขอบอ่างคือบรรยากาศดีมาก เนี่ยทุกคนดู วันนี้ก็ถือว่าน้ำลงมากนะ ปกติที่ผมมาน้ำจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมมาเป็นหน้าแล้ง วันนี้ก็วันที่ 12 มกราคมก็เลยไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูบนนี้ นี่จุดชมวิว แผ่นตัวนี้อาจจะกรอบนิดนึงนะ ยังไงก็เดินกันระมัดระวัง ถ้าจะให้ดีก็คือเดินตามตรงสันตะปูเห็นไหม จะมีแนวตะปูอยู่ แต่ว่าเขาก็ตีระยะให้ค่อนข้างถี่อยู่นะตะปู น่าจะปลอดภัย แต่บางช่วงที่ผมมาก็อาจจะมีรูๆบ้าง เนี่ย อันนั้นก็มีรูนิดนึง ก็ระมัดระวังนิดนึง พยายามอย่าเป็นคนก้าวร้าวนะ <laughs> เป็นทางชันขึ้นมาเนินสวยมาก ว้าว วิวสวยมาก ดูดิ วิวสวยมากๆเลย แสงก็แรงด้วย โอเค เมื่อกี้เราก็ไปเทสฝั่งซ้ายของขอบอ่างบางพระกันมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งขวาหลังจากที่เราเข้าขอบอ่างมา จะเป็นจุดชมวิวเหมือนกัน สวยกว่า แต่ว่า แต่ก่อนรถจอดตรงนั้นได้ ถ้าคนที่เข้ามาจากประตูหลัง แต่ว่าหลังๆเขาไม่ให้จอดแล้วครับ ก็เลยไม่ค่อยมีคนไปฝั่งนั้น แล้วก็ค่อนข้างเดินไกลกว่านิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูว่าเป็นยังไง ที่ขอบอ่างบางพระ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดสำคัญที่นี่ก็คือที่นี่วิวสวยมาก ฉะนั้นคนที่จบปริญญามักจะมาถ่ายภาพกันที่นี่ครับ แล้วก็พรีเวดดิ้งต่างๆ งานแต่ง Anniversary ก็มักจะจัดที่ บริเวณขอบสันอ่างตรงนี้ ด้วยความที่วิวที่สวย แล้วก็บรรยากาศที่ดี มีลมที่พลิ้ว ก็เลยทำให้หลายๆคนมักจะมาจัดอีเวนต์กันที่นี่ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่าคนที่มาจัดหรือมาถ่ายต้อง ชำระค่าธรรมเนียมอะไรหรือเปล่ากับสถานที่เพื่อใช้ในการตรงนั้น แต่ที่แน่อีกอย่างหนึ่งก็คือ นกน้ำที่นี่เยอะมาก เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักถ่ายภาพ กล้อง telescope หรือคนที่ชอบถ่ายธรรมชาติหรือถ่ายนกเนี่ย บางพระไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนในเรื่องของนกที่เยอะขนาดนี้ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูวิวอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วครับ ตอนนี้เวลา 5:20 น.คนเยอะมาก ตอนนี้คนเริ่มเลิกงานกับบางคนที่ต้องการพักผ่อนมาวิ่งตอนเย็นก็เริ่มมากันแล้ว แดดเริ่มไม่มีผลกับความหนาวแล้ว ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วถึงแม้จะมีแสงแดด ก็บางคนมาออกกำลังกายกันแล้ว ตอนนี้ลมอ่อนกว่าตอนที่เรามาตอนแรกๆนิดนึง ไม่รู้ว่าเสียงในไมค์ยังเป็นยังไงอยู่บ้างนะ ทุกคนก็ลองฟังดูนะครับ อันนี้อีกคำเตือนหนึ่งของคนที่จะมาอ่างบางพระนะครับสำหรับคนที่รักรถหรือว่าคนที่แพ้แมลงง่ายๆนะ ทุกคนดู คือที่นี่เนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยประมาณ6โมงหรือแสงหมดเนี่ยแมลงจะเริ่มออก มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแมลงชีปะขาวครับแล้วก็จะมีใยแบบเมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นเต็มไปหมดเลยในช่วงเช้ามืดกับช่วงตอนเย็นๆซึ่งถ้าคนที่ขี่ผ่านตรงแถวนี้ช่วงดึกๆหรือว่าประมาณ6โมงเย็นจนถึงทุ่มนึงเนี่ยจะมอเตอร์ไซค์จะรถใหญ่อะแล้วคุณเป็นคนรักรถเนี่ยรถคุณเปื้อนแมลงพวกนี้แน่นอนซึ่งบ่อยครั้งที่ผมขี่ผ่านกลับไปถึงบ้านก็คือติดเต็มกระจังหน้ารถเลยคนที่ไม่ชอบหรือคนที่ห่วงรถก็ระวังไว้ละกันก็ลองดู อาทิตย์ตกที่นี่สวยมากๆฟ้าจะแดงอย่างนี้เลยครับทุกครั้งที่อาทิตย์ตกตอนนี้ก็ 5:45 แล้ว แสงใกล้หมดแล้ว อากาศเย็นมาก โอเคเรามาถึงอีกฝั่งหนึ่งของ ขอบอ่างกันแล้วครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมี จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งเหมือนกันอยู่ที่อีกฝั่งหนึ่งของขอบตรงนี้รถจะจอดไม่ได้นะครับไม่อนุญาตก็ได้แค่สัญจรผ่านเท่านั้นกับมีช่องเลนที่คนเดินได้ ตรงนี้จะมีแต่ต้นลั่นทมเต็มไปหมดเลยสวยมาก ตอนนี้น้องๆก็ทิ้งดอกหมดแล้ว นี่อันนี้เป็นจุดชมวิวของ ฝั่งทางออกของอ่างเก็บน้ำบางพระครับ ไม่ค่อยมีคนมาเพราะว่าตรงนี้เดินไกลกว่า ถ้านับจากตรงทางเข้าทางหลักนะ นี่ ดูวิวสิสุดยอด นี่ อากาศดีมากๆไม่มีคนเลยนี่ขนาดตอนนี้ไม่มีแดดแล้วอากาศ ก็เย็นสบาย ทางยังเดินไปได้อีกหลายขั้นเลย โอ้ไม่มีคนเลย ด้านล่างตัวนี้ก็มีบันไดลงมาชิดน้ำด้วย ถ้าช่วงที่หน้าน้ำขึ้นหรือหน้าฝนตรงนี้จะมีแต่น้ำลงมาไม่ได้เลย วันนี้น้ำลงครับ หน้าแล้ง น้ำเต็มไปหมดเลย ว้าว โอเคครับ น่าจะได้แก่เวลาแล้วแหละ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงของ DJI Mic Mini ไปแล้วที่ผมได้ทดสอบให้ดู ก็เดี๋ยววันนี้ขอปิดการรีวิวเลยละกัน เป็นการรีวิวทั้งตัวไมค์ตัวกล้อง แล้วก็ตัวขอบอ่างบางพระไปในตัว ก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะครับ ปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศแบบนี้เลย ลมเย็นมาก โอเค แล้วเดี๋ยวพบกัน EP หน้า EP นี้เป็นแบบรีวิวเร่งด่วน ก็ขอมา test ไมค์กับกล้องดูก่อน แล้วเดี๋ยว EP ที่ 3 น่าจะไปเที่ยวเต็มตัวแล้ว แล้วก็ขอฝากไว้ล่วงหน้าครับ เดี๋ยวไวๆนี้ไปเดือนมกราเราจะไปที่ภูหินร่องกล้า กับอุทยานแห่งชาติเด็ดๆอีกหลายที่เลย ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ ตาดหมอก อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว อุทยานแห่งชาติเขาค้อ ไปกางเต็นท์ที่ทุ่งแสลงหลวง แล้วก็ลงไปถึงภูหัวห้อมที่เป็นจุดกางเต็นท์หลักอีกจุดหนึ่งของแถบทาง เลยหรือเพชรบูรณ์เลย เดี๋ยวลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับ EP นี้ก็ขอปิดการรีวิวแล้วก็ทดสอบไปเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน EP หน้า ขอบคุณครับ